เจ้านายพาแฟนสาวเนเน่เปิดตัวกับแม่ปิ่นกอดกันอบอุ่น หลังมีข่าวว่านักร้องนักแสดงหนุ่มเจ้านายจินเจตลูกชายคนโตของเจเจตรินและปิ่นเกตมณีน่ากำลังซุ่มปลูกต้นรักกับเนเน่สาวสวยนอกวงการ เพราะว่ามีการเข้าไปคอมเมนต์บอกรักในไอจีของฝ่ายหญิงจนทำให้หลายคนจับตามองค่ะ ล่าสุดวันที่ 21 ธันวาคม 2565 ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการคอนเฟิร์มแล้วว่าตอนนี้เจ้านายหัวใจไม่ว่างแล้วจริงๆ หลังพาเนเน่ไปเปิดตัวกับคุณแม่ปิ่นอย่างเป็นทางการแล้ว แถมดูท่ารักนี้จะแฮปปี้ได้ไฟเขียวผ่านตลอดจากคุณแม่ กับโมเมนต์ที่แม่ปิ่นกอดกับสาวเนเน่แบบแก้มชนแก้มอย่างน่ารักอบอุ่น แถมคุณแม่ยังเป็นคนอวดโมเมนต์นี้ลงใน IG ของตัวเองอีกด้วยค่ะ ขณะที่อีกภาพก็เป็นภาพที่เจ้านายกำลังสวมกอดกับคุณแม่และแฟนสาว และเนเน่ยังคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวด้วย ส่วนพ่อเจก็เข้ามาคอมเมนต์แซวลูกชาย ชื่นมื่น เรียกว่ารักนี้ผ่านฉลุย ไม่แปลกใจที่เจ้านายจะยิ้มแก้มปริเบอร์แรงเลยทีเดียวค่ะ